นี่คือเมือง Seortshorts นะคะ น่าอยู่มาก โอ้ยเป็นเมืองที่สวยมากเลยอ่ะเมืองที่น่าอยู่มากเลยอ่ะ อากาศกำลังดีเหมือนตอนนี้อากาศประมาณแปดองศา สวยมาก
ฝนตกแต่หนูมีร่มนะ
ฝนลงปล่อยๆ อืมฝนตก ฝนตกด้วยนะคะ อากาศก็เย็น อันนี้คือบาร์ที่ฝรั่งเขามากินกัน ร้านบาร์ร้านเหล้า ร้านเบียร์ สวยมาก เป็นที่แหล่ง เป็นแหล่งร้านอาหาร เป็นแหล่งร้านบาร์ ร้านเหล้า ร้านเบียร์ เป็นแหล่งที่คนมาเดินเที่ยว ฝรั่งมีแต่หล่อๆสวยๆทั้งนั้น มีแต่คน หล่อๆ ขนมปังอีกแล้ว น่ากินมาก โอ้โหดูเมืองนี้ดิแบบปราสาทนี้เนี่ย สวยมากเลยอ่ะ ร้านขายถั่ว